สวัสดีครับทุกคนผม USS Missouri นะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Minecraft อี พี ที่หกนะครับ ก็ในคอมเมนต์ก็บอกว่าผมไปได้ดีกับ Minecraft นะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ต้องจริงใจกับ Minecraft นะคนเดินเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ตรงทะเลทรายเพราะผมทำฟาร์ม skeleton อยู่นะ ก็ตอนนี้ monster มันเกิดต้นมากเลย เราผมไม่ได้ปักท็อต เพราะถ้าปักท็อตมันจะเป็นอย่างนี้นะ น้ำแข็งมันจะละลาย เออส่งมาไม่ดี ตายไป แต่ตรงนี้ก็อันตรายอยู่นะ เพราะฉะนั้น ทุบและหาที่ปิด อ่า เราไม่มีไม้ เราไม่ได้เอาไม้มา นะ เราก็ต้อง เอ เอฟ เค ตรงนี้ ให้ skeleton มันเกิดแล้วเราก็ เอ๊ะ แมงมุม เอ๊ะ ทำไมมันมีตาเป็นมุม skeleton มัน drop แบบตาแมงมุมด้วยเหรอ ไม่รู้ เวลาเราจะออกออกยังไง เราไม่ได้มีวินแอดด้วย <laughs> เราไม่มีวินแอด วินแอดมันพังไปแล้ว ไม่ได้ครับ ก็ไม่เป็นไร อืม เสียงซอมบี้อยู่แถวนี้ มาลงมาแห่อะไรแถวนี้ โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวอะไร แหม ยิง นึกว่าไม่เห็นเหรอ ลงสิ กระดอก เอาลูกดอกคืนไป ไปติดสถานะให้กับตัวเองนู่นฆ่าเพื่อนตัวเองทำไมวะ มีลูกธนูอยู่สิบสองนัด จบไหม แลกกัน อุ๊ย เป็นแดดมันพังไปแล้ว อ่า เราเอาเหล็กมาแต่เราไม่มีไม้ เจริญ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรถ้าเราเปิดมาด้วยในการฟาร์ม skeleton แล้วก็จะทำอะไรอีก ไม่รู้สิ ช่วงนี้ไม่ครับ เริ่ม เริ่มไม่อยากอัดแล้ว แต่ก็เราก็ต้องจริงจังกับ Minecraft ไง เพราะยอดวิวมันได้นะ คลิปต่อไปก็คงหนีไม่พ้นกับไอเกมเดิมเกมดีนะ เกมใหม่ เอ้ยไม่ใช่เกมเดิมดิ เกมใหม่ เกมวันพันแมนนะ ก็มีเดี๋ยวอัดเดี๋ยวอัด ก็คลิปนี้ Minecraft มาทำอะไรดี เออ ผมจะทำอะไรดี เพราะว่าผมก็ทำฟาร์ม skeleton ไปแล้วด้วย อืม คิดไม่ออก คิดคอนเทนต์ใน Minecraft ไม่ออกเลย จริงๆผมคิดคอนเทนต์กับ Minecraft ไม่ออกจริงๆ อ่า เดี๋ยวผมเอาไปใช้เกือบจะหมดละ นี่ ไดมอนด์ อ่า วิธีครับ ไดมอนด์ โอเค ได้แล้ว จบ เก็บไดมอนด์ซะ ชีวิตนี้ดีขึ้นเมื่อมี พินแอดไดมอนด์ เออ ประตูเอ้ย อืม ทำอะไร ทำอะไรดีนะ <laughs> ไป Nether ว่า ถ้าจะไป Nether ก็ต้องเอาลาวาไปทำ เออกลายเป็น obsidian อะดิ obsidian เรามีอยู่ เออ รู้สึกหิวอะ ว่าได้กินข้าวเลยตอนตื่นอะ ตื่นมา มาตั้งแต่บ่าย ยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวเรามาขุด obsidian มันขุดง่ายขึ้นนะ เออเนี่ยมันแตกแล้ว ขาดอีกหนึ่งก็ได้แล้วมั้ง แป๊บนึงนะ เออ แค่นี้เราก็จุดได้แล้ว แล้วเราก็ไปได้เลยอะ ไปเช็ค เออ ผ่าน ใช้ถ่านเทียมได้ปะ ลาปิด ยังไม่ขุดแล้วกัน ผ่าน อ่ะต้องกลับบ้านไปหยิบถ่านเราไปนรกได้แล้วเหรอ เออ ว่าไปแล้วเราก็ไปนรกได้แล้วนี่หว่า คลิปนี้เราไปนรกแล้วเราจะไปทำอะไรล่ะ ไปสร้างบ้านในนรกเหรอ หรือว่าจะไป ไม่อยากรีบจบอ่ะเอาจริงๆไม่อยากรีบจบ อาหารก็ ไล่เหรอ ไล่เหรอลงไปทุกทีแต่ว่า มันมันน่าจะมีอาหารที่เราเตรียมอยู่ นี่ไง เต็มเลย อืม อ่าถ่าน เออ ก็มองหาถ่านอยู่ที่แท้ อ่าทำไมครับไม่ได้หรอมันต้องเป็น อันนั้นอย่างเดียวนะ ถ่านแบบนั้นมีอยู่ป่ะน่ะเดี๋ยวไปดู อ่ามีอยู่ อ่ะ ไปเนเธอร์ อ่าแล้วก็ ก่อนที่ผมจะมาทำอัดคลิปนี้อ่า แวะไปดูไลฟ์สดมานะ คือเอาตรงๆอ่ะเวลาที่ผมดูไลฟ์สดอ่ะผมไม่ค่อยชอบพิมพ์หรอก ชอบฟังมากกว่า ค่อยเป็นเหมือนผมไหมเวลาดูไลฟ์สดไม่ค่อยอยากจะพิมพ์อ่ะอยากจะฟังอย่างเดียวอ่ะ พอคิดอะไรออกค่อยพิมพ์อย่างเงี้ย <laughs> ผมเป็นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยว ผมผมผมว่า เพื่อความปลอดภัย ปักท็อตรอบๆแม่งเลย มันเกิดได้จริงๆด้วย มืดเกิน รู้จักอ่า ลากหัวของผมเปล่า เฮ้ย อ่ะเป็นยิง ยิงได้รัวกว่า มีปัญหาอะไรเปล่า เคยเป็นสายแม่นมาก่อน สายแม่นธนูมาก่อน ก่อนจะไปเราไปหยิบ อ่า เขาเรียกว่า อ่า เพลงนี้ อ่า คลิปนี้จะติดลิขสิทธิ์ประมาณเนี่ยน้องมันนั่งดูช็อตอยู่ อ่า ได้มาอีก ยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบเก้า แล้วผมขอย้ายที่อัดคลิปไปอยู่ข้างล่างบ้านแป๊บนึง โอเค เราเปลี่ยนที่อัดเรียบร้อย เสียงอาจจะเปลี่ยนไปเล็กหนึ่งนิดนึงก็ ไม่รู้หรือเปล่านะ เพราะว่าอัด อัดตรงนี้เสียงมันค่อนข้าง สะท้อน อืม ตรงนี้เสียงมันสะท้อน ไปไปไอ้นี่กัน ที่เปลี่ยนที่อัดไม่ได้เพราะแบบ กลัวติดลิขสิทธิ์ คำเดียวว่าลิขสิทธิ์ไม่อยากเอาอะ เพราะฉะนั้น ช่วงตอนที่อ่ามีเพลงเข้ามาผมจะทำให้เสียงตรงนั้นอะเบาลง ก็ขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นไรอะเสียง ดูดิฟัง เดินออกมา อยู่ที่ที่ไม่ควรที่จะวาร์ปมา อันนี้ โอ้ไม่ใช่บอกสาย อ่า เราจะได้ตี Enderman รอบๆซะ เฮ้ย มองหน้า อุ้ย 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 โอ้ตรงนี้รอด ตรงนี้รอด ไม่ได้เตรียม สำรองมาไม่ได้เตรียม อยู่ไหนล่ะ อู้ Ender Pearl ลืมไปว่าตรงนี้เราต้องย่อเล็กลง เดี๋ยวไปมันเกิดตรงนี้เยอะจังอะ ตรงนี้ก็ ตรงนี้จะรอด เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะโอ้เราไม่ได้ใส่อันนี้มา ตกใจ วิ่งมาทุบอย่างไว กูจะตาย โล่ไม่มีด้วย จ้อง มาเลย มาเลยพวกนั้นน่ะ มาดิ โอ้ มาเลย เต็มไปหมดเลยเนี่ย Enderman เนี่ย เราไม่ได้เอาทองมาด้วย มา เฮ้ย กูจะตายจะตาย แล้วมันไปตายที่ไหนแล้วมันว้าไปพอดีอ่ะ อยู่ เราสร้างที่ปลอดภัยเพิ่มกันนิดนึง ว่ามันไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ มาให้หมดเลย ถือ ตบ ตบ มันถือยาได้ด้วย อุ้ย ยำ Ender Pearl อีกกันมาเลยเนี่ยแหละที่ผมทำทำฟาร์ม Ender Pearl มันเข้ามาหาเราไม่ได้ มา โย อ้าหมอ อ้าปากแบบ สัตว์ประหลาดเลย อืม โอ้มันเดินอย่างเร็ว ย่อหลี เรียบร้อยครับ ก้มหน้า โอ้โหแล้วก็อยู่บนต้นไม้ด้วย วับไซโยนาระ ปิดคลิป <laughs> ปิดคลิป อ่ะวับกลับมา นอน มืด สิ่งที่ซวยคือมันมี Enderman หิมะ เออ ประเทศไทยมันไม่เคยเห็นหรอกไอ้สัตว์ <laughs> มีสามฤดูเลย แถวเนี้ย มีทั้งทราย มีทั้งดิน มีทั้ง น้ำแข็ง เออ สามฤดู แม่ง มันมีน้ำแข็งติดหิมะด้วย อืม ตอนเช้าก็คงน่าจะร้อนน่าดู พอ พอ อ่า ตกกลางคืนแล้วก็ร้อน เอ้ย หนาวเต็มที่ เหมือนประเทศไทย แต่สำหรับผมตอนนี้ไทย ไทยตอนเนี้ย อ่า ตรงนี้หนองจอกใช่ไหม สามแปดองศา เอ้ย สามเจ็ด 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 องศา ก็ถามว่าร้อนไหม ก็มันก็ร้อนแหละ แต่ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ สำหรับผมนะ แต่น้องผมนี่บอกเลยว่า บอกว่าโคตรจะร้อน น้องมันพูดอย่างนี้นะ มันพูด มันเป็นคนพูดกับผมนะว่ามันโคตรร้อน แต่สำหรับผมมาฟังแล้วก็บอกเงี้ย ร้อนตรงไหน พอดี พอดีอาบน้ำร้อนทุกวัน ก็เลยไม่รู้สึก มั้ง อืม นอนได้ยัง มันเช้าเลยเหรอ อ้าว โอเค ปิดคลิป ข้างกับฝนนี่แหละ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ยันจบเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ